ກິນນ້ຳຊາຂຽວທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ນີ້ທີ່ໂຮງທານ ທີ່ໂຮງທານວັດ <coughs> ສວນກ້ວຍ ທີ່ໂຮງທານວັດສວນກ້ວຍທ່ານຜູ້ຊົມ ທີ່ໂຮງທານ. ຮົ່ມເຢັນຂະໜາດເລີຍ. ຮົ່ມເຢັນ ຮົ່ມເຢັນ. ມີຄົບໝົດເລີຍ.
ຢືນນີ້ກໍໄດ້ມາ.
ເຂົາເຈົ້າຢາກຖ່າຍຮູບເດ້.
ໂດຍ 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 ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ບັນຍາກາດ ເປັນຮົ່ມໄມ້ ມີຕົ້ນກ້ວຍ. ມີຕົ້ນກ້ວຍ ທາງເຂົ້າຈະມີຕົ້ນກ້ວຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ພະນັນທິ
ประกอบด้วยปัญญา เครื่องให้ถึงสัจจะแห่งการเกิดดับ
ພຸດທະວະຈົນ ທຳວິໄນຈາກພຸດ
เป็นเครื่องถึงซึ่งความสิ้นไปแห่งทุกข์โดยชอบ
ໂອ້ຍ ອ່ານພາສາໄທບໍ່ຕົກແລ້ວ ອ່ານບໍ່ເປັນ. ນີ້ຄືສວນຕົ້ນກ້ວຍ ແຕ່ວ່າວັດນີ້ບໍ່ເຫັນກ້ວຍຫຼາຍປານໃດ ແຕ່ເພິ່ນໃສ່ຊື່ວ່າ ວັງສວນກ້ວຍເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ.
ในสัมปรายะ
ວັງສວນກ້ວຍ.
การสงเคราะห์ผู้ล่วงลับ พระโคดมผู้เจริญ พวกข้าพเจ้าได้นามว่าเป็นพราหมณ์ ย่อมให้ทาน ย่อมทำความเชื่อว่า ทานนี้ต้องสำเร็จแก่ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วจงบริโภคทานนี้ พระโคดมผู้เจริญ ทานนั้นย่อมสำเร็จแก่ญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้ว หรือญาติสาโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วเหล่านั้นย่อมได้บริโภคทานนั้นหรือ พราหมณ์ ทานนั้นย่อมสำเร็จในฐานะ
อ่านตัวไทยบ่เป็นปานใด
และย่อมไม่สำเร็จในอฐานะ
พิ อิหยังอันนี้
พระโคดมผู้เจริญ
พิกบ่
ฐานะเป็นอย่างไรเล่า
ภิกบุณีบ่ อุ
อฐานะเป็นอย่างไรเล่า
บาสิกาใด
พราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์
ประพฤติ ธรรมสมควรแก่ธรรม
ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ
ปฏิบัติชอบยิ่ง
พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ
ปฏิบัติตามธรรมอยู่
พูดเพ้อเจ้อ
ผู้นั้น
มีความอยากได้ของผู้อื่น
เชื่อว่าย่อมสักการะเคารพนับถือ
มีจิตปองร้าย มีความเห็นผิด บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงนรก
บูชา บูชา
เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในนรกนั้น
ถาบ่โอ้ย คือคาถา
ย่อมตั้งอยู่ในนรกนั้นด้วยอาหารของสัตว์นรก
ด้วยการบูชา อันสูงสุด
พราหมณ์
บู
ฐานะอันเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แลเป็นอฐานะ
ชาต ฐานบ่ตถาโอ้ยเนาะอ่านบ่เป็นตัวไทย ตอนนี้ก็
พราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์
เป็นเวลาพัก
ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม
เวลาพักของเพิ่น
พูดเท็จ พูดส่อเสียด
ออกตนญาติโยม
พูดคำหยาบ
หลายๆคนที่มาทำบุญก็
พูดเพ้อเจ้อ
เริ่มทยอยกลับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
มีความอยากได้ของผู้อื่น มีจิตปองร้ายมีความเห็นผิด
เริ่มทยอยกลับ
บุคคลนั้นเมื่อตายไป
เพิ่นจะเอาติด
ย่อมเข้าถึงกำเนิดเดรัจฉาน
ธรรมะติดอันนั้นไว้ตามฮ่มเนาะท่านผู้ชม
เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในกำเนิดเดรัจฉานนั้น
ให้หลายๆคนเบิ่ง
ย่อมตั้งอยู่ในกำเนิดเดรัจฉานนั้น ด้วยอาหารของสัตว์เดรัจฉาน
รถรางเขาเจ้า
พราหมณ์ แม้ฐานะอันเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แล ก็เป็นอฐานะ พราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากการ